ฟันศอกแล้ว
อ่า
ฟันศอกก่อนเลยครับ ฟันศอกก่อนเลยดาวิวจะเดินเข้ามานะ
อ่า อ่าอ่า
ดาวิวเดินเข้ามาจะแทงเขาเนี่ย ผมตั้งไว้แล้ว
อ่า อ่า
ผมเดินเข้าไป ผมฟันศอกก่อนครับ ก่อนที่จะแทงเขาผม
อ่า
เฮ้ย
อ่า
นาวิวนะ
เฮ้ยเฮ้ยถึงได้
นาวิวเจอกับผมได้
ไม่ เพิ่นมันถีบเนี่ยมันถีบเห็นจังไดน่ะ
ผมไม่ให้ทีบครับ
เออทำไงป้องกันลูกถีบยังไง
เดินเดินมาจะมาทีบ
ขามันยาวน่ะ
จะ จะมาถีบค้างผมเนี่ย
เออ
ผมผมไม่ให้ทีบครับ ผมผมถอยออกก่อนผมรู้ว่าขามันยาว
เออ เอ
ขามันยาวผมเดินออกก่อน
อ มันจะกลับบ้านอะถอยไก่หมด
ผมเดินออกก่อน ผมผมเดินออกก่อน
เออเออเออ
ผมเดินออกก่อนก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
อ๋อในการลูกถีบอ่ากันหมัดเนี่ย
ถอดรองเท้าก่อน
ไม่ไม่แล้วแล้วเวลากันหมัดอะหมัดหมัดไอ้หมัดยางยืดเหรอ
ถ้าเจอมือมัด
เออกัดหมัดหมัดยางยืดดาบิโอโยกโยกหลบโอ
โยก้ จะแทงเขาเนี่ยผมดูแล้วจะแทงเขาผมรู้ว่าเขาเนี่ยยังไงก็โดนค้างผมครับเอาผมโยกโยกโยก
เนี่ย เออ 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 ลูกศิษย์สามารถวะเนี่ยโอ้นะเออ
แทงเข่ามาเนี่ยผมหลบก่อนแล้วครับ
อ่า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 
เดี๋ยวเอาละ
ผม
อ่า
เอาละมามาแบบ
ผมรู้แล้วว่า ยังไงเขาเนี่ยก็โดนค้างผมหรือโดนหน้าผมอะผมโยกก่อนแล้วครับ
อ่า อ๋ออ๋อนี่แก้เกมเข่าใช่ป่ะ
เกมเขา
โอ้
อ่า
เออ
ถีบเนี่ย
เออทิปอ่ะ
ผมไม่อยู่แล้วครับ
เออเออ
เพราะว่าขามันยาว ขายาวเนี่ยผมหลบแล้ว
นี่ เอาละ
ซ้ายขวาเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ฝาก
ผมบอกตรง
ไม่ฝากบอกซุปเปอร์เล็กเดี๋ยวไหมวิธีแก้มวยทำไงซุปเปอร์เล็กอะที่แพ้เขามาทำไง
ววิธีแก้มวยนะหลบซ้ายหลบขวาเหมือนเดิมคำนี้แหละ
เออ
ไม่ต้องไปอื้อจะเข้าไปจะเข้าไป ไม่ใช่นะซุปเปอร์เล็กนะ
เออหาว่าสั่นๆวะทำไมนะเออเออ
ไม่ใช่แค่โอ้โห
เออ
กันอย่างเงี้ยจะเข้าไป โอ้โหโดนเขาโดนเขาอย่างเดียว
เจออะไรไม่
เขาสูง
เออเข้าไปเจอเขาใช่ป่ะ
เขาสูงอะเขาเข่าอย่างเดียว
โอ้โอ้ เอ
จะเข้าไปจะไปกอด
อ
จะไปกอด
โอ้เล่นวงในไม่ใช่ไม่ใช่
เขา เขา
ไม่ใช่ใช่ป่ะโอ้โห
โอ้ซุปเปอร์เล็กอะโอ้โห
โอ้ย
จะเดินเข้าไปอย่างเดียวเลย ไม่ใช่
นี
ไม่ใช่
่
ต้อง
แม่
โอ้โห
เออเออเออ
เข้าไปเข้าไปเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้โห
ไม่ใช่ ถ้าติดต่อเสียแขกให้น่ะ ว่าจะอันเนี้ย
เอาแบบไหนครับ
จะรับเข้าค่ายไหมน่ะ
แต่ว่าว่ากูกับเป่าปากเลย
<laughs> ไม่ใช่รับเข้าค่ายไหมเนี่ย ถ้าเสียแขกเขารับเข้าค่ายจะเอาไหมเนี่ยถ้าถามเอาใช่ป่ะ
เอา เอา
เอาคัน
ไม่
ครับเอา
คัน
เพื่อเพื่อไปปราบใครปราบนาบิวเลยใช่ป่ะ
คันคันก้อนสิเข้าค่าย คันก้อนสิเข้าค่ายต้องล่ำมวยก่อนเด้
เออ
อีเอ
เอะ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 
อีเออีเอ
อุ๊ย
โอ้
ครับ เอียง
ไม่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 ฉายาเจ้าอีหยังฉายาเจ้าอ่ะ
ซ้ำบ่ถึงมึงบอกหัวโค้ง
ฉายาเจ้าอีหยังเนี่ยฉายาทางมวยไหม
เขาเขา
เออ
ฉายาผมมา
อ่า
จังว่า
เออขอขอถามคุณเหรอคุณฉายาอะไรครับเนี่ย
ค่าเดียวนะเฮ็ดที่ล่ะ
ฉายาของผมเนี่ย
ทรยศสิทธิ์นนทะ
บ่แม่นแล้วไปมั่วสิทธิ์มวยนี่ ไม่รู้จะเอาท่าไหน
ว่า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 คือดอกทรยศสิทธิ์นนทะนน
เมื่อบ่มีสิทธิ์
เออ
มั่ว
เอออ้าวไม่ขอถามความมั่นใจถ้าต่อยกันนาบิวคุณมั่นใจมากขนาดไหนนะ
เก้าสิบครับ
อุ้ยเอาร้อยดิโอ้โหเดี๋ยวว่า
ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ไปแค่
ไม่ใช่
ไม่สองไม่
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปเสียนอกกันเด้
อันอีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปใส่
เอาไปเสียนอก
โชว์ได้หน่อยนะต้องพันเปอร์เซ็นต์เดียวไหม
อีกอีก อีกสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องคิดว่าคู่ต่อสู้เราเขาจะมาแบบไหน เอาเก้าสิบ
โอ้
ต้องเอาไปเต็มร้อยที่
โอเคครับผมพี่น้องครับผมนี่แหละครับ
เอาเก้าสิบ
เซียนมวยใหญ่ครับผม จะไปปราบหน้าบิวผู้นี่นะครับผม
ผมจะไป
กำลังปั้นอยู่เลยนะครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวหัวหน้า
อ่าเอาอีกหน่อยนะ
หนึ่ง
อืม
นาวิว
อืม
สองไอชื่อมันชื่ออะไรนะ
โซตายสิทธิ์นนโซตายลูกบรรทัด
โอ้ย
เดินทางว่า
รถถังจิตเมืองนนท์
เออแจ๋ว
สุบเล็ก
ซุปเปอร์เล็ก
เออ
ผ่าน อยากเอาตัวเก่งๆ
เอาดิ
อืมไม่ต้องมา
บ่เขาบ่เขา
นาวิวรถถังจิตเมืองนนท์ไอ้รถถังจิตเมืองนนท์มึง
เฮ้ย
เฮ้ยแจ๋วเออ
กูจะเอามึงนี่
นี่เออ
ตัวนี้มึงแข็ง แต่ตัวนี้อะมึงอะแข็งไหม
ด้วยนะครับ เจอมวยดีมวยดัง
โอเค
ไปเจอกันที่ไหน ไฟหน้าต่อยที่ไหนเนี่ยไฟหน้าเนี่ย
ซอยเรานี่แหละ